เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจน แต่วันข้างหน้าเราจะเป็นครอบครัวที่ รวยที่สุดนะครับพี่น้องนะคนเราเกิดมาบางเทือเกิดมาความทุกข์ความยากเนาะอย่างเช่นเสี่ยยะนี่เกิดมาด้วยความทุกข์ความยาก เกิดมาด้วยการที่พ่อแม่ตายตั้งแต่ยังน้อย ตายตั้งแต่เจ้าของขึ้นอนุบาล1อนุบาล2อยู่กับยายมา ยายก็ตายตอนม.1ม.2ตายนี่จาก อยู่น้ำไผ่กับตายนี่จากหมดพี่น้อง ก็เลยถูกสู่มาด้วยลำแข้งลำขาของเจ้าของจากความยากความจน จนปัจจุบันพออยู่พอกินบ่ถึงกับขั้นร่ำถึงกับขั้นรวย แต่สามารถดูแลเจ้าของ บ่อวดด้วยเลย สามารถใช้ชีวิตเนี่ยมีเงินในบัญชีเนี่ยใช้ชีวิตได้แบบ ตลอดชีวิต มีเงินมหาศาล แต่ว่า ต้องตายมืออื่น เพราะว่าใส่ได้แค่มืออื่น
ใส่ฮอตมือน
ในมืออื่น หยอกนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าคนเฮาสามารถ หนีจากความจนได้ด้วยลำแข้งลำขาของเจ้าของเอง แล้วบ่ต้องไปสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนให้ผู้ใดสร้างด้วยลำแข้งลำขาของเฮาพี่น้อง มันสิภูมิใจที่สุด แล้วนี่แหละความฝันอีกหนึ่งความฝันของผู้ทุกข์ผู้ยากทั้งหลาย อย่างเส้นเสียยาคือการเป็นความสุขความฝันของเฮาเฮาฝันได้เฮาก็ต้องเฮ็ดได้คือกันกับ 1.9 X Series 4 ประตูผ่อน 7,000 ขาย 600,000 ออกใหม่ป้ายแดง 900,000 กว่า วันนี้ขาย 600,000 เอาไปฟรีดาวน์บัตรใบเดียว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย LED ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันแม็กแต่งอยากจากโรงงาน จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสงกรานต์พฤษภามิถุนาผ่อน 7,000 บาท หลังจากนั้นผ่อนหมื่นกว่านะฟรีดาวน์บัตรใบเดียวเลขไม่170,000 17,000บอกผิด คนเฮามีความฝันได้ก็ต้องเฮ็ดได้คือกันแม่นบ่พี่น้อง ฝันว่าอยากได้ X Series มื้อหนึ่งเฮาก็ต้องเฮ็ดให้ได้ อย่าไปยอม อย่าไปท้ออย่าไปถอยกับความฝันเฮาต้องสู้ สู้ไหมไอ้แดง
สู้
ไอ้แดงสู้เราก็ต้องสู้ครับผม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน กระบะไลเนอร์สวยๆ จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ตั้งแต่มื้อนี้เลยฮอดสงกรานต์เบาไปแล้วเริ่มอีกแล้วพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางปลูกมันปลูกยูคาเลี้ยงหมูเลี้ยงม้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพออกรถ0 บาท เครื่องเดิมๆห้องเครื่องหนึ่งเนี่ยห้องเครื่องแห่งๆขีดเดิม หัวนงหัวน็อตลำแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้ะมาครับ ทุกความฝันเราต้องสู้ ทุกความจนเราก็ต้องสู้ วันหนึ่งเราก็ต้องมีเป็นของตัวเราเองเหมือนกัน อย่าไปท้ออย่าไปถอยมือหนึ่งมือรุ่นมือก้อนครับเสี่ยยาก็เคยมีความท้อถอยอยู่คือกันมือหนึ่งขี่รถเครื่องไปเว็บ100ไม่ใช่เว็บ110นะครับ เว็บ100ตัวเก่าๆปี 0304เนาะขี่ไปเมื่อนั้นฝนตก ฮ้องไห้กูคือมาตุกมาต่อในชีวิตเจ้าของเด้ เกิดมาคือมาทุกข์มายากมาจนแถวมื้อนั้นไห้เลยตัดสินใจว่าน้ำเจ้าของ ต่อไปนี้กูจะไปซื้อรถยนต์ แล้วกูจะไม่กลับมาขี่มอเตอร์ไซค์อีก นี่แหละปณิธานเฮาเขาต้องเฮ็ดให้ได้ สุดท้ายทุกมื้อนี้เสี่ยยะบ่ได้เคยบ่ได้ขี่รถเครื่องเลย เพราะว่าอีหยังหูบ่เสี่ยยะรังเกียจความจน รังเกียจความจนของเจ้าของ ก็เลยต้องมีทุกวันนี้ให้ได้ครับ เอ้า ออกรถ0 บาท บัตรไปเดียวส่งทั่วไทยเสี่ยยะจัดให้ครับผม แก้ว